ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 169 การทดสอบที่เสี่ยงอันตราย ในสถานการณ์ตอนนี้ ฉู่เทียนและคนทั้งหกต่างก็วิ่งไปด้วยความเร็วที่พุ่งตรงไปด้านหน้า ทางเดินนี้เนี่ยมันยาวเกินไปแล้วนะ พวกเราวิ่งมานานแล้วด้วย ยังไม่พ้นสักที หยุนเซียวที่ทั้งวิ่งทั้งตะโกนก็แสดงความเหนื่อยหอบออกมา และพูดต่อว่า เฮ้ย คนพวกนั้นจะไม่ไล่ตามพวกเราทันใช่ไหม <laughs> ไม่มีทางซะหรอก ฉู่เทียนได้กล่าวออกมาอย่างมั่นใจ คนเหล่านั้นจะต้องเลือกเส้นทางอื่น ไม่มีทางตามพวกเรามาแน่ รีบวิ่งเร็วเข้า ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาใหญ่เป็นแน่ ในเวลาเดียวกันก็มีพลังวิญญาณมากมาย ที่พวยพุ่งหมุนบนร่างกายของคนทั้งเจ็ดจนเกิดลำแสงส่องประกายออกมา เพื่อกระตุ้นให้เพิ่มความเร็วให้วิ่งผ่านทางนี้ไป แต่มันก็ยังดูเหมือนว่าจะช้าอยู่มาก คืนคืนคืน ทุกๆก้าวในตอนนั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน ยักษ์สาที่สวมชุดเกราะหนาที่กำลังก้าวออกมาตนหนึ่ง พร้อมกับมายืนจังก้าขวางทางพวกเขาอยู่นั้น ทั่วทั้งร่างของมันมีชุดเกราะสีดำปกคลุมไปหมด ความหนาของชุดเกราะนั้นยื่นออกมาจนบดบังใบหน้าของมันเลยทีเดียว ที่หมวกเหล็กของมันก็ปิดมิดชิด มีเพียงแค่แสงสีน้ำเงินที่ส่องลอดออกมา แขนทั้งสองข้างของมันก็กุมค้อนขนาดมหึมาเอาไว้ด้วย หนานกงหยุนได้ตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจ เฮ้ ในโลกนี้ยังมีคนที่มีรูปร่างใหญ่โตขนาดนี้อยู่จริงๆหรอ เฟิงไฉเตี๋ย หยุนเซียว และคนอื่นๆ ต่างก็จ้องมองออกไปด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนก นี่คืออาการตกใจที่เกินกว่ามนุษย์จะสามารถจินตนาการออกมาได้ เป็นไปได้หรอที่คนจะมีขนาดมหึมาเท่ากับมังกรเนี่ย บางทีแม้แต่เรือลำใหญ่ที่สุดของรัฐกลาง ยังไม่สามารถเทียบเท่ากับยักษ์สาตนนี้ได้เลย พวกมันมีขนาดใหญ่โตมโหฬารจนสามารถเอาบ้านหลายหลังไปเทียบกันได้ แค่นิ้วมือและเล็บของมันก็หนากว่าต้นขาของคนแล้ว การที่มันมายืนอยู่ด้านหน้าของพวกเขานี้ ก็สามารถบดบังทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์ เพียงชุดเกราะเหล็กของมันก็คงจะมีน้ำหนักหลายร้อยตันเลยทีเดียว ดูจากลักษณะแล้วสามารถนำมาหลอมใหม่ ใช้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ทั้งกองทัพเลยก็ว่าได้ เอ๊ะ นี่พวกเราจะสู้กับมันได้ยังไงเนี่ย เพียงแค่ลมตดของมันก็สามารถส่งพวกเราปลิวไปถึงสวรรค์ได้แล้ว และเพียงแค่มันนั่งลงก็คงบดขยี้เราจนกลายเป็นของเหลวไปแล้วแหละ แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขากล่าวออกมานั้นมันไม่ได้เกินจริงเลย ยักษ์สานี้มีน้ำหนักหลายพันตัน เพียงแค่มันขยับก้าวเดียวก็ส่งแรงกดอากาศมหาศาลออกมา ถึงจะเป็นผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้น 4 ก็ยังไม่สามารถต้านทานแรงกดดันอากาศนี้ได้เลย เพราะเพียงแค่ขนาดของมันก็น่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้ว ในทางเดินแห่งนี้นั้นกำลังจะมีเหล่ายักษ์สาตื่นขึ้นมาอีกเป็นจำนวนมาก ในไม่ช้านี้พื้นที่รอบๆก็จะกลายเป็นเหล่ายักษ์สาที่เต็มไปอยู่ทุกหนทุกแห่ง สำหรับหลินมู่ ฟางหาน และเฟิงไฉเตี๋ย นี่คือครั้งแรกในการเข้าด่านฝึกฝนของพวกเขา ในเวลานี้ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นขาวซีด อ๋อ นี่คือด่านฝึกฝนของรัฐกลางแห่งนี้จริงๆหรือเนี่ย นี่มันมีความยากจนเกินไปแล้ว ตอนนี้ด่านฝึกฝนเพิ่งเริ่มขึ้นมาได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ พวกเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะเอาชีวิตรอดได้ซะแล้วเนี่ย ไม่รู้จริงๆเลยว่าที่ผ่านมานั้นพวกคนที่เข้ามาได้ใช้วิธีใดถึงสามารถอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้หลายร้อยชั่วโมงได้ แต่ส่วนหยุนเหยานั้นเป็นครั้งที่สองแล้วที่นางเข้ามายังสถานที่ลึกลับเช่นนี้ แม้ว่าสถานที่ลึกลับแห่งนี้จะมีความยากผิดธรรมดา ทว่าหยุนเหยาก็ยังสามารถสงบจิตใจได้ ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวัง ด่านฝึกฝนนี้เป็นสถานที่ลึกลับ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะปล่อยให้พวกเราล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้น แม้ว่ายักษ์สาเหล่านี้จะทรงพลังและน่าเกรงขาม ทว่าพวกมันยังมีความเร็วที่เชื่องช้า ตราบเท่าที่พวกเราไม่ถูกมันจับ ก็ไม่มีทางหรอกที่พวกเราจะหนีไม่พ้น ใช่แล้ว นี่คือความจริงอย่างหนึ่ง สำหรับฉูเทียนที่สามารถปลดล็อกรูบิกลึกลับได้ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ และยังสามารถช่วยเหลือคนอีก6คนออกมาจากกรงได้อย่างรวดเร็วด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแล้ว พวกเขาก็ยังพบเข้ากับองครักษ์ยักษ์สาที่ถือค้อนขนาดมหึมาอยู่เลย ด่านทดสอบนี้ไม่ได้ส่งทุกคนให้ไปสู่ความตายอย่างไร้ซึ่งหนทางตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นด่านที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ ยักษ์สาที่ถือค้อนขนาดมหึมานี้จะทำการทดสอบการหลบหนีของคนเข้าทำการทดสอบเท่านั้น ไม่ว่าพวกเขาจะหนีได้รวดเร็วเท่าไหร่ พวกเขาก็จะต้องเจอกับเหล่ายักษ์สาเหล่านี้อยู่ดี มีเพียงอย่างเดียวก็คือ พวกเขาจะต้องหนีให้พ้นและรอดออกไปจากด่านแห่งนี้ให้ได้เท่านั้น สถานที่แห่งนี้ได้เปลี่ยนเป็นสถานที่ต้องห้ามแล้ว ผู้บุกรุกต้องตายทุกคน คลื่นเสียงที่ทรงพลังได้กวาดออกมาอย่างหนักหน่วง กำแพงรอบๆถึงกับสั่นสะเทือน ฝุ่นผงปลิวว่อนไปทุกหนทุกแห่ง บดบังทัศนวิสัยไปหมดเลย นี่เป็นเพียงแค่ชุดเกราะขนาดมหึมา และค้อนขนาดใหญ่ที่กวัดแกว่งไปมา พร้อมกับที่ยักษ์ค่อยๆก้าวเท้าเข้ามาหาพวกเขาทีละก้าว พลังที่รุนแรงที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากำลังแผ่ออกมาจากค้อนยักษ์ดังกล่าวนี้ ทุกคนรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกเลยทีเดียว พลังวิญญาณพลุ่งพล่าน ราวกับโลหิตจะไหลย้อนกลับ มันเป็นแรงกดดันวิญญาณที่ร้ายกาจไร้เทียมทาน พวกเขาที่พยายามหายใจเข้าออก เพื่อผ่อนคลายแรงกดดันดังกล่าวนี้ หากแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เร็วพอ ไม่ว่าจะเป็นทักษะใด รวมทั้งทักษะในการรวบรวมพลัง กลับดูช้าไปหมดเลย แทบจะตอบสนองความต้องการของพวกเขาไม่ทันเวลาเลย ทันใดนั้น สายฟ้าที่รุนแรงบ้าคลั่งกำลังไหลออกมาจากมุกภูตวิญญาณสายฟ้า และกลายเป็นหอกสายฟ้าขนาดใหญ่ พร้อมกับถูกยิงออกไปยังศีรษะของยักษ์สา เกิดประกายไฟขนาดมหึมา จนหมวกเหล็กของยักษ์สาถึงกับหลอมละลายไป หนานกงหยุนถึงกับตื่นเต้นดีใจไปเลยทีเดียว โห หัวระเบิดเลยเหรอ มันถูกสังหารแล้ว หยุนเหยานั้นเป็นผู้ฝึกตนในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 4 มีพลังทำลายที่เหนือกว่าคนทั้ง 6 ที่อยู่ตอนนี้ซะอีก โดยพลังภูตวิญญาณสายฟ้านั้นทรงพลังเป็นอย่างมาก ยิ่งนางได้มุกภูตวิญญาณสายฟ้าด้วยแล้ว ก็ยิ่งขยายพลังของนางเพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้พลังโจมตีของนางนั้นเหนือกว่าลอเซียงหลง และก็เย่เทียนหลางถึง3เท่า หลังจากที่ยักษ์สาตัวนั้นถูกสายฟ้าโจมตี ก็ทำให้มันถอยหลังไปหลายก้าว ทว่ามันกลับไม่ล้มลง ฉูเทียนจึงหรี่ตาลงและเพ่งพิศทันที เฮ้ ไม่เป็นการดีแล้ว ระวังตัวด้วย ถึงแม้ว่าหมวกเหล็กของยักษ์สาตนนั้นจะถูกหลอมละลายไปกว่าครึ่งหนึ่ง ทว่ากลับไม่ส่งผลกับมันเลยแม้แต่น้อย ค้อนขนาดมหึมาถูกยกขึ้นมาอย่างช้าๆ ก่อนที่จะทุบลงมาบนพื้นอย่างหนักหน่วงรุนแรง คลื่นพลังที่หนาแน่นน่าหวาดกลัวได้ปะทุขึ้นมาในทันที พื้นดินด้านหน้าแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เกิดหลุมลึกลงไป แรงกระแทกนั้นรุนแรงจนน่าหวาดหวั่น ซึ่งมันสามารถกลืนกินคนทั้ง7ไปได้ในทันที ในเวลาเดียวกัน พลังอำนาจแห่งดวงดาราของฉูเทียนและหนานกงหยุน ถึงกับเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ขึ้นเต็มไปหมด เกือบจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้ว ส่วนเฟิงไฉเตี๋ย หยุนเซียว หลินมู่ และฟางหาน ในตอนนี้ถึงกับพ่นโลหิตออกมา แม้แต่หยุนเหยาที่มีพลังฝึกตนสูงที่สุด ทว่าด้วยนางได้ใช้พลังในการโจมตีออกไปก่อนหน้านี้ ทำให้นางได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเหมือนกัน เจ้ายักษ์เนี่ยแข็งแกร่งเกินไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นการโจมตีพลาด เพียงแค่คลื่นพลังก็เกือบจะสังหารพวกเขาได้หมดแล้ว หยุนเซียวได้ลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เขารู้สึกราวกับว่ากระดูกทั่วทั้งร่างได้แตกหักออกเป็นเสี่ยงๆ จากเหตุการณ์ในตอนนี้ก็ทำให้หยุนเซียวคิดว่า หากว่าพี่สาวของเขาไม่โจมตีผลักให้เจ้ายักษ์นี้ถอยออกไปในก่อนหน้านี้แล้ว ค้อนมหึมานั้นคงฟาดลงมายังพวกเขาตรงๆเลย ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่เพียงแค่คลื่นพลังและแรงอากาศเท่านั้น ก็ทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว ยักษ์สาที่ดุร้ายและเย็นชาตัวนี้ยังคงขยับต่อไป มันค่อยๆยกค้อนของมันขึ้นมาอย่างช้าๆ ดวงตาที่เย็นเยือกของมันได้ชำเลืองมองออกมา จ้องมองไปยังมนุษย์ที่ไม่ต่างจากแมงวี หัวของมันตอนนี้ค่อยๆฟื้นคืนกลับมา ส่วนที่ถูกหลอมไปด้วยมุกภูตวิญญาณสายฟ้า ก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ มันไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดกับบาดแผลที่มันได้รับก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย พลังของมันกำลังถูกรวมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทุกคน วิ่ง หากไม่หนีแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ ยักษ์สาตัวนี้มีผิวหนังที่หนาและแข็งแกร่ง แม้แต่พลังของหยุนเหยาที่ทรงพลังกว่าของทุกคนยังไม่สามารถสร้างความเสียหายให้มันได้เลยแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกันนั้น คนทั้งเจ็ดก็วิ่งลอดขาของยักษ์สาไปในทันที ด้วยความเร็วทั้งหมดที่พวกเขาสามารถวิ่งผ่านไปได้ หากแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะเชื่องช้าเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับขนาดของเจ้ายักษ์ตัวนี้ พลังของมันค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ มันกำลังหันกลับมาอย่างช้าๆ คนทั้ง7คนก็ได้เคลื่อนที่ห่างออกมาจากมันราวๆ20 จ้างแล้ว ตุ้ม ค้อนยักษ์ได้ฟาดลงมาบนพื้นอีกครั้ง คลื่นพลังที่รุนแรงและน่าหวาดกลัวกำลังพวยพุ่งไล่หลังพวกเขามา มารดามันเถอะ จะมีคนรอดไปได้ยังไงกันเนี่ย ด่านทดสอบนี้มันผิดปกติไปแล้วนะ คลื่นพลังที่ไล่หลังมาอย่างรวดเร็วนั้น ได้กระแทกไปยังด้านหลังของพวกเขาอย่างรุนแรง คนทั้ง7ราวกับถูกซัดด้วยแรงกระแทกที่ทรงพลัง ลอยละล่องปลิวออกไปสูงหลายสิบเมตร ก่อนที่จะหล่นลงมาบนทางเดินด้านหน้า และเพราะระยะทางห่างไกลกับพวกเขาอยู่ไม่น้อย ทำให้คลื่นพลังดังกล่าวจึงไม่รุนแรงมาก ยักษ์สาในชุดเกราะตนนั้น มันยังคงกวัดแกว่งค้อนยักษ์ของมันตามพวกเขามาอย่างช้าๆ ราวกับเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึก มันไม่เห็นใจพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ไร้ซึ่งอารมณ์ หากไม่สามารถโจมตีให้ตายได้ในครั้งเดียว มันก็จะโจมตีอีกเป็นครั้งที่สอง และครั้งที่สาม จนกว่าศัตรูจะตายไปจนหมด ดูเหมือนว่ามันจะโจมตีต่อไปไม่หยุดเลยทีเดียว นี่นี่นี่ มันตามมาแล้ว หนีเร็วเข้า คนทั้ง7คนก็ยังคงหนีต่อไป ยักษ์สารในชุดเกราะก็ยังคงยกค้อนของมันไล่ตามพวกเขามา มันฟาดลงไปบนพื้นเป็นระยะ ก่อให้เกิดคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวไล่ตามพวกเขามาไม่หยุดหย่อน ทุกครั้งที่มันโจมตีลงพื้น ก็จะทำให้คนทั้ง7ลอยขึ้นไปบนอากาศครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้พวกเขาวิ่งไปข้างหน้าด้วยความยากลำบาก เฮ้ แบบนี้ไม่ดีแล้ว มันกำลังจะจับพวกเราได้แล้วว่า เฮ้ย กระดูกของข้าหัก จนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อีกแล้ว ฉู่เทียนในตอนนั้นก็พยุงหยุนเซียว พร้อมกับวิ่งไปด้านหน้าด้วย ทว่าคนหลายคนเองก็ได้รับบาดเจ็บแทบจะไม่ต่างกัน เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะสามารถหนีพ้นจากการไล่ล่าในครั้งนี้ ฟางหานแช่แข็งพื้นเร็วเข้า ฟางหานก็เข้าใจความหมายได้ในทันที และปลดปล่อยภูตวิญญาณยักษ์น้ำแข็งออกมา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งใด พื้นบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยน้ำแข็งหนาเต็มไปหมด ยักษ์สาที่กวัดแกว่งค้อนยักษ์วิ่งตามพวกเขามา ทว่าเมื่อเท้าของมันก้าวลงไปบนพื้นน้ำแข็ง มันก็สูญเสียสมดุลลื่นไถลล้มลงไปในทันที เกิดเสียงดังสนั่นราวกับเสียงระเบิดของหุบเขา เฮ้ย นี่เป็นโอกาสดีแล้ว วิ่งเลยทุกคน วิ่งเร็วเข้า นี่คือการใช้ประโยชน์กับภูตปัญญาที่ต่ำเตี้ยของยักษ์สานั่นเอง ฉู่เทียนเนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้เพียงแค่พริบตา จริงอยู่ที่ว่ายักษ์สาตนนี้มีพลังทำลายล้างห่างจากเขตแดนดวงจิตปรากฏเพียงแค่นิดเดียว พวกเขาที่ต้องเคลื่อนไหวอย่างยากลำบากกับคลื่นพลังที่โถมกระหน่ำเข้ามาในทุกครั้งที่ค้อนยักษ์ฟาดลงไปบนพื้น หากว่าพวกเขาเสียการทรงตัวเมื่อไหร่แล้วก็คงจะถูกสังหารไปในทันที ถึงแม้ว่าชูเทียนจะมีภูมิปัญญาที่มากมาย สามารถต่อต้านสวรรค์ได้ หากแต่ต้องพบเข้ากับยักษ์สาที่ฟาดค้อนลงมาบนพื้นอย่างรุนแรง ด้วยสถานการณ์เช่นนี้ เขาเองก็ไม่มีวิธีมากนักที่จะสามารถจัดการกับมันได้ ฟางหานที่ตอนนั้นวิ่งไปด้วย ขณะที่เรียกใช้งานกระจกน้ำแข็งให้ตรวจตาด้านหลังไปด้วย ยักษ์สาในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะก้าวตามมาได้เกิน2ก้าว ซึ่งมันจะล้มกระแทกพื้นเสียงดังสนั่นในทันที หลังจากที่เวลาผ่านไปนานสักเล็กน้อย พวกเขาทั้งเจ็ดก็สามารถวิ่งหนีสลัดศัตรูออกมาได้ อ๋อ มารดามันเถอะ รอดบุดหวิดเลยวุ้ย หยุนเซียวในตอนนี้แทบจะหมดแรงยืนพิงเสาเอาไว้ พร้อมกับพ่นโลหิตออกมาคำโต เขาไอออกมาอย่างหนักหน่วง เจ็บปวดจริงๆ ปอดของข้าราวกับจะฉีกขาดออกเป็นเสี่ยงๆแล้ว ใบหน้าที่เนียนงามของเฟิงไฉเตี่ยเองก็เปลี่ยนเป็นขาวซีด พร้อมกับไอออกมาเบาๆ มีโลหิตไหลออกมาเป็นสายบนฝ่ามือของนางด้วย เห็นได้อย่างชัดเจนว่านางเองก็ได้รับบาดเจ็บภายในไม่น้อย หลินมู่และฟางหานเองก็แทบจะไม่ต่างกับหยุนเซียวเลย พวกเขาทั้งสองแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้แล้ว หยุนเหยาก็ขมวดคิ้วออกมาอย่างจริงจัง การทดสอบปีนี้เทียบกับปีก่อนๆแล้วยากกว่ามากเลย ในกลุ่มของพวกเรามีเพียงหนานกงหยุนและชูเทียนที่มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่ง ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก ส่วนหยุนเหยาเองก็มีพลังฝึกตนที่ลึกล้ำที่สุด และที่สำคัญเลย พวกเขาทั้งหมดนี้ถือว่าโชคดีอยู่ไม่น้อย ที่ยักษ์สาเหล่านั้นเคลื่อนไหวช้า และมีเชาวปัญญาที่ต่ำ ไม่เช่นนั้นแล้ว คงไม่มีใครสามารถหนีออกมาได้ อาการของข้าไม่ดีนัก ข้าเกรงว่าคงไม่สามารถก้าวต่อไปได้อีกแล้ว เฟิงไฉเตียนในตอนนี้กุมหน้าอกของนางและเผยท่าทางเจ็บปวด ข้าเองก็ไม่ต้องการที่จะเป็นตัวถ่วงของพวกเจ้า ไม่ต้องสนใจข้าหรอก พวกเจ้าไปต่อเถอะ เมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว ฉูเทียนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย หากเป็นเช่นนี้ไม่ได้การแล้ว สถานการณ์ตอนนี้มีหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บภายในที่สาหัสไม่น้อย หากว่าถูกไล่ล่าอีกครั้งแล้วก็คงไม่สามารถหนีพ้นแน่ และสิ่งที่น่าตื่นตระหนกที่สุดก็คือ การทดสอบนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเอง หากพวกเขาไปเจอกับยักษ์สาอีกครั้งแล้วก็ พวกมันจะต้องรวดเร็วกว่านี้เป็นแน่ และบางทีอาจจะมีสติปัญญาสูงขึ้นกว่านี้ก็ได้ หรือแม้แต่มีวิชาการต่อสู้และทักษะวิชาอื่นๆแน่นอน แล้วกับคนที่ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ด้วย จะสามารถไปต่อได้อย่างไรกันล่ะ ฉู่เทียนในตอนนั้นจึงนำขวดหยกออกมาจากอกเสื้อ นี่คือขวดหยกแห่งชีวิตที่เขาได้มาจากสุสานโบราณ มันสามารถกลั่นและเก็บแก่นวารีแห่งชีวิตเอาไว้ได้โดยอัตโนมัติ และวารีแห่งชีวิตนั้นยังมีพลังในการรักษาอีกด้วย หากแต่คนบาดเจ็บนั้นมีมากจนเกินไป แก่นวารีแห่งชีวิตขวดเดียวคงไม่เพียงพอ หยุนเซียวจึงกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่ขมขื่น ข้าน่ะไม่ต้องการที่จะทดสอบอีกต่อไปแล้ว สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่คนเช่นข้าจะสามารถก้าวผ่านไปได้เลย เล่าเจียต้าเจียเจ้านาย พวกท่านทั้งสามไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับข้าหรอก พวกท่านไปก่อนได้เลย หยุนเหยาก็ยิ้มออกมาอย่างขมขื่น แน่นอนว่านางคงไม่สามารถตำหนิน้องชายของนางได้ การทดสอบครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะยากจนผิดปกติเกินไป หลินมู่เองก็กล่าวออกมาในทันที ข้าน่ะมีวิธีรักษาทุกคน พวกเจ้ามายืนอยู่ข้างๆข้าเลย ในตอนนั้นฟางหานก็เดินมาอยู่ข้างๆหลินมู่ ตามด้วยหยุนเซียวและเฟิงไฉเตี๋ยที่เพ่งพิศอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่พวกเขาจะเดินเข้ามาอยู่ข้างๆหลินมู่ หลินมู่ที่ปล่อยภูตวิญญาณที่ดูร้ายกาจเป็นต้นหลิวขนาดมหึมา มันค่อยๆขยายและเติบโตขึ้นมา เกิดแสงสีเขียวที่กำลังส่องประกายแผ่ออกมารักษาอาการบาดเจ็บของทุกคน โอ้ นี่มันเกิดเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อขึ้นมาได้ยังไงกันเนี่ย ในเวลานั้น คนทั้งสี่ค่อยๆรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาค่อยๆหายดีขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ภูตวิญญาณต้นไม้ที่เติบโตขึ้น และเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ก่อนหน้านี้ หลังจากที่มันได้รักษาทุกคนไปแล้ว ตอนนี้มันค่อยๆเหี่ยวแห้งลง หลังจากนั้นอาการบาดเจ็บของคนทั้งสี่ก็ถูกรักษาจนหายอย่างสมบูรณ์ ทำให้ต้นหลิวต้นนี้กลายเป็นเพียงซากต้นไม้แห้งก็เท่านั้น หยุนเซียวจึงอุทานออกมาเสียงดัง สหาย เจ้าร้ายกาจมาก ภูตวิญญาณของเจ้าสามารถรักษาได้ด้วย มันไม่ใช่การรักษาหรอก แต่เป็นการดูดซับอาการบาดเจ็บน่ะ หลินมู่ที่ใช้พลังวิญญาณไปจำนวนมาก ทำให้เหงื่อของเขาไหลออกมาเต็มร่างกาย เมื่อมองเห็นภูตวิญญาณต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวลงไป หลินมู่ก็เผยรอยยิ้มที่ขมขื่นออกมาอยู่เหมือนกัน พร้อมกับกล่าวต่อไปว่า ภูตวิญญาณของข้าจะไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว ภายใน 2-4 ชั่วโมงนี้ ข้าจะไม่สามารถใช้ทักษะดังกล่าวนี้ได้อีก ดังนั้นทุกคนต้องพยายาม อย่าได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงเวลานี้ล่ะ ฮะ ไม่สามารถได้รับอาการบาดเจ็บภายใน 2-4 ชั่วโมงนี้เลยเหรอ แย่จัง เกรงว่ามันคงยากที่จะทำสำเร็จนะสิ ในตอนนั้นเอง หัวเล็กๆที่ฟูฟ่อง ก็ได้ดันหัวของมันออกมาจากอกเสื้อของฉูเทียน พร้อมกับชี้มือชี้ไม้ไปยังทิศทางด้านซ้าย และส่งเสียงเตือน คุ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  เอ๊ะ มีสิ่งใดอยู่ตรงนั้นหรอ ในเวลานั้นพวกเขาก็เห็นว่ามีกองกำลังจำนวนมากกำลังวิ่งตรงมายังพวกเขา เมื่อพวกเขาได้มองออกไปแล้วก็เห็นว่ามีอยู่ราวๆ 50-80 ตน พวกมันไม่ได้มีขนาดเท่ากับยักษ์สาก่อนหน้านี้ แต่ดูแล้วความสูงของพวกมันแต่ละตัวก็ราวๆ3 เมตรเลยก็ว่าได้ พวกมันมีกล้ามเนื้อขนาดมหึมา สวมเสื้อกั๊กแขนสั้น ส่วนด้านล่างไม่สวมอะไรเลย อีกอย่างพวกมันยังถือค้อนยักษ์ ดาบยาว และยังมีอาวุธที่แตกต่างกันอื่นๆอีกมากมาย บางตนก็มีหน้าไม้อีกด้วย พวกมันกำลังวิ่งตรงมายังพวกเขา นั่นมันยักษ์ตาเดียว พวกมันมีจำนวนมากเลยทีเดียว จนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกองกำลังขนาดเล็กเลยก็ว่าได้ ซึ่งพวกมันเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วเป็นอย่างมาก เหมือนกับกองกำลังหมาป่าที่พุ่งตรงออกมาล่าเหยื่อ